เขาก็ต้องเลิกเลิกขายเพราะว่าเอามาตั้งขายแล้วมันขายได้ ขายไม่ได้อะ เหมือน <coughs> เหมือน ยายเจ้ยอ่ะ นะ เออยายเจ้ยเนี่ยที่เขาไปอยู่กับช่างใหญ่เนี่ยตอนเนี้ย <coughs> เพราะอะไรอ่ะ เขาไปขายสามแยกแล้ว เอฟ ซี สามแยกนี่แหละ เออเขาบอกไปนั่งอยู่สามวัน ขายไม่ได้สักบาท <laughs> ตอนแรกก็ดูเหมือนจะขายดีพอป้าคำใสแกไปวางขายดูเหมือนนู่นนั่นนั่นเออมันก็ขายดีอยู่นะครับเขาก็มาขายกัน แต่พอ แต่พอป้าคำใสแกกลับไปจำปาดงแล้วอ่า พวกนี้เขาก็มาวางขายกันเลย เออยายแตงโมบ้างอ่าสาวเจ้ยบ้างนะครับเขามาวางขาย สามวัน นะ <laughs> สามวัน เขาบอกขายไม่ได้สักบาท แอดก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้คุณจะมาวางขายอย่างสองอย่างเนี่ยมันมันไม่น่าซื้อมันน้อยไปของมันน้อย ใช่ไหม คุณต้องใช้ความอดทนอย่างมากนะการขายไอ้พื้นที่แบบนี้ นะวางขายเนี่ยคุณต้องขายของเยอะๆของเยอะๆแล้วก็ใช้ความอดทน ได้ไม่ได้ก็ต้องขายอยู่งั้นก่อน จนจนกว่าเขาจะเห็นเขาจะติดตลาดมันถึงจะขายได้ ใหม่ๆมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วจะขายได้ มันก็คงเป็นไม่ได้เหมือน เหมือนอยู่ที่หน้าบ้านช่างใหญ่สมัยก่อนหรอกมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เออคนไม่ได้มากันขนาดนั้นนะ ใช่ถูกต้อง <coughs> อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ <coughs> อยู่ที่นี่ก็ได้อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันตลาดอยู่ที่นี่ก็เหมือนกันเขามีเจ้าของที่อยู่มีเจ้าที่เขาอยู่ มีคนจัดตลาดอยู่ ว่าที่ไหนควรจะวางที่ไหนควรจะไม่วางเขาจะวางขายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปขาย ไอ้ที่ของคนนั้นน่ะถ้าเขาไม่มาน่ะขายชั่วคราวได้แต่ถ้าเขามาเราก็ต้องหนีเพราะเขาเป็นเจ้าของเก่า เขาก็เสียเงินนะไม่ใช่ไม่เสียนะเออเป็นรายวันวันละสามสิบสี่สิบ ยี่สิบอะไรก็แล้วแต่เขาจะจัดและเป็นรายปีก็ต้องหาอีก เห็นไหมล่ะ แอดก็ยังคิดในใจกู จัดตลาดนัดดีไหมเนี่ยเห็นไหม แอดเคยนะไม่ใช่ไม่เคยนะเคยทำนะเรื่องพวกนี้นะไม่ใช่ไม่เคยเคยทำนะ เออแต่มันก็ไม่ค่อยรุ่งหรอกมันไม่ได้ติดตลาดถ้าติดตลาดแล้วอยู่ได้ เออมีแม่ค้ามีองค์กรของตัวเองสักร้อยเจ้าเนี่ยโอ้โหสบายเลย เอฟ ซี ลอยลำเลยเดือนหลายหมื่น <laughs> ลอยลำเลยเอาจริง เขาก็ทำกันอย่างเงี้ยพอติดตลาดแล้วโอ้โหมีแต่คนอยากจะมาขายเพราะตลาดมันใหญ่ตลาดมันติดแล้วคนเดินเยอะไง อย่างเงี้ยเยอะแยะ เออ แอดก็เคยรู้เคยขายในในวงการนี้อยู่นะครับ <coughs> ห้าสิบบาทใช่ไหมโอ้ห้าสิบบาท แถวบางฉลงเอ้ยแถว อะไรนะ อ่อนนุชก็ไปนะแอดไปหมดนะครับเออขายอ่ะช่วงนั้นมันเศรษฐกิจไม่ดีนะเราทำงานไปด้วยยังขายของไปด้วยเลย กลางวันเราเอาของไปลงแล้ววิ่งเอารถเอาของไปลงลงเสร็จตอนเย็นก็ไปรับของกลับ ตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ไปวางขายเองไปขายเองนะครับแอดไปขายมาแล้วไปขายเอง เออไปขายแล้วทำทุกอย่างก็ทำคืออยากจะเรียนรู้อยากจะทำตรงนี้ว่าเออมันเป็นยังไงบรรยากาศมันเป็นแบบไหน เออทำงาน ทุกคนขายได้ทั้งนั้นนะไม่ว่าคุณจะเก่งมาจากไหนจบยังไงมาพอมาถึงเศรษฐกิจไม่ดีคุณก็ต้องทำคุณต้องอยู่ได้ในสังคมอยู่ได้ตรงนั้นได้ เอาทุกอย่าง เออขายได้ทุกอย่าง ถูกต้องครับผม อย่างเงี้ยก็ขายได้นะขายให้ เอฟ ซี คุยได้ขายได้ทำได้หมดแหละมันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำหรือมันหรือเปล่าหรือยังไงมีต้นทุนทำไหมแค่นั้นเอง ขายส่วนมากพวกนี้ก็จะขายพวกเสื้อผ้าเพราะอะไรมันไม่เสีย ขายของกินก็เป็นของแห้ง เออเป็นของที่ไม่ได้มันเก็บไว้ได้นานเอาง่ายๆเออขายของที่เสียไวมันก็ต้องขายแบบทำแล้วก็ต้องขายให้หมดหมดนะมันต้องขายไว เอ่ออย่างจกนาเขาขายปลาทรงปลาส้มนะมันมีอายุความอายุงานมันอยู่ เออไปเก็บไว้นานๆมันก็ไม่ได้ไง เออใช่ไหม ขายของก็ต้องขายดูด้วยว่าอันนั้นนะมันเก็บไว้ได้นานหรือเปล่า เอออย่างของแห้งของที่ไม่เสียเนี่ย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เอาไว้ขายวันหน้าอีกวันอื่นก็ขายได้มันไม่เสีย เห็นไหมมันไม่เสียก็ขายได้ เออแต่ยังขายของกินเนี่ย วันต่อวันต้องขายให้หมด อย่างเราทำวันต่อวันมันต้องเหนื่อยหน่อยเหนื่อยตอนทำเนี่ยตอนเตรียมงานเตรียมของอะไรต่างๆพอทำเสร็จก็ ก็ไปขายขายวันต่อวัน นะ แอดอันนี้แอดยังทำเป็นเลย เอฟ ซี ไอ ขนมไอ ขนมญี่ปุ่นอ่ะ เขาเรียกอะไรที่มัน ใช้สลายพันธุ์อ่ะ นะ เออ เขาเรียกว่า ขนมอะไรนะ เอฟ ซี นะ ที่ว่าใช้สลายมันมีหลายๆหน้าอ่าพันเป็นข้าว ข้าวของญี่ปุ่นน่ะ แล้วก็มาทำ แล้วก็มาพันแอดยังทำเลย <laughs> เห็นไหมทำเป็นนะแอดก็ยังรู้สูตรเลยสูตรนี้ขายเป็นหมื่นนะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยสูตรนี้ขายเป็นหมื่น แต่แอดก็จำได้เออจำได้อยู่ในหัวเลยว่าทำยังไง <coughs> ซื้อ ซื้อบล็อกข้าวนะครับใส่บล็อกข้าวแล้วก็มากองเป็นเป็นปั้น เออแบบ เป็นข้าวปั้น ซูชิเออใช่ใช่ซูชิถูกต้อง เออข้าวซื้อมาจากไงอะไรแอดก็รู้หมดวิธีทำก็รู้ ทำก็รู้ใช้ ไอ้ปลาใช้อะไรต่ออะไรมาทำเนี่ยเออ หรือปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยหน้าแล้วแต่หน้าหน้านู้นนั่นเหมือนขายที่ห้างก็ทำเป็น <laughs> ไอ้ก็ทำเป็นนะสูตรเนี้ย นะก็ทำเป็นเพราะอะไรเราซื้อสูตรมาแล้วไง หลายหมื่นนะ แต่เราก็จำในห่วงสมองเนี่ยไม่ได้โจทย์หรอกจำได้มันจำง่ายๆซื้ออยู่กรุงเทพ เอฟ ซี แอดตื่นตีสอง ไปไหนอ่ะไปตลาด ตลาดสี่มุมเมืองไง ไปซื้อของมาแล้ว ตอนเช้าก็เตรียมของ วันหยุดก็ไปแต่เช้านะครับไปขาย เออพอสายๆก็กลับเข้ามาบ่ายไปอีกแล้ว มันจะขายสองสองเวลาก็เช้ากับเย็น วันธรรมดาก็ทำงาน เอ่อตอนกลางวันก็ขับรถเอาไปวางของแล้วก็จ้างคนมาขายเห็นไหม ทำขนาดนั้น <laughs> เอฟ ซี ทำทุกอย่าง เออที่ที่อยากจะทำ ลองดูแต่ก่อนก็อายนะครับ เอฟ ซี อาย เอออายเพราะว่า ไม่กล้าขาย ไม่คืออายอายเราไม่เคยขายใช่ไหมเราก็ทำแต่งานเนาะ เออพอมาขายก็ลองดู เพราะว่าวิกฤตการณ์มันจะเป็นต้องทำเพราะว่า เอ่อช่วงวิกฤต เขาไม่ให้ทำโอเลยบริษัทบอกสั่งงดห้ามทำโอ ให้เลิกห้าโมงห้าโมงอย่างเดียวเลยวันหยุดก็ไม่ต้องมาทำให้เลิกอย่างเดียวเลิกห้าโมงห้าโมงเพราะว่าเขาต้องการลดต้นทุน บางคนก็เจอซองขาวนะครับใครที่ไม่ดีไม่อะไรเนี่ยเขาก็จ้างออกเลยจ้างออก โดนระดับล่างระดับบนโดนหมดใครดีเงินเดือนเยอะก็โดน เอ่อโอ้ตอนนั้นอันตรายมากสถานการณ์ไม่ค่อยดีแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ เห็นไหมก็ ก็ขาย เออขาย ถามว่ามันรวยไหมพอมันได้ตังค์ไม่ค่อยได้หรอกก็คือ เอาเงินตรงค้าขายนะเอามาเป็นกินเอามาเป็นทุนกินเนี่ยเอามาเป็นใช้จ่ายอยู่ในครอบครัวอะไรทำอย่างเงี้ย ทำได้ทุกอย่างนะเราถือว่าเรา มือขาเท้าดีใช่ไหมเราก็ทำจะค้าขายเราก็ทำได้ เออ ไม่มีความยากจนในหมู่ชนขยัน เอฟ ซี ทำไปเถอะนะครับทำแล้วมันได้ตังค์มันเป็นงานอ่าอดิเรกหรือไม่ใช่งานอดิเรกคือเป็นเป็นงานที่สุจริตเออ ทำได้ แต่แต่มันก็ ถามว่ามันเอาไปเป็นอาชีพได้ไหมได้ ขนาดคนเขาขายผักเนี่ย เออได้วันละเป็นพันขายขายผักนะ ผักแล้วก็ซื้อมาเป็นมัดมัดเลยแล้วก็มาแบ่งขายกำละสิบ เห็นไหม กำไรไหมล่ะแต่อายุงานมันไม่ได้เยอะนะแค่วันเดียวขายวันต่อวัน เออขายวันต่อวันแค่นั้นเอง อายุงานไม่เยอะ มันก็โอเคนะ เอฟ ซี นะในช่วงวิกฤตการณ์แบบเนี้ย แบบเศรษฐกิจไม่ดีแบบเนี้ย เราก็ขายไปเถอะนะครับขายอะไรก็ขายไปเถอะ เออขายในโซเชียลก็ได้นะเดี๋ยวนี้มันยิ่งเพิ่มช่องทางขายมากยิ่งขึ้นนะโซเชียลก็ขายได้ขายตามตลาดนัดก็ขายได้ เออถ้าเราจะไปลงทุนเปิดร้านเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยง เปิดร้านเปิดทำได้แต่มันต้องลงทุนสูง อ่าลงทุนสูงถ้ามีเงินเยอะๆก็ทำได้นะใช่ครับผมเช่าที่มันก็แพงไง แต่ว่าถ้ามันขายได้เยอะมันก็คุ้มนะ เนี่ยแอดยังเล็งอยู่เลยเนี่ยถ้ามีทุนนะ เอฟ ซี ไปขายที่นครพนมอ่าเห็นไหมทำไมถึงเราคิดแบบนั้น ขายนครพนมทำไมถึงเราคิดแบบนั้น ก็เพราะว่าถ้าเกิดเราเช่าร้านเนี่ย แล้วก็ซื้อของเบ็ดเตล็ดทุกอย่างแหละซื้อเยอะๆเลย เอามาใส่ร้านให้เต็มเลยแล้วจะมีคนฝั่งลาวเนี่ยข้ามมาซื้อ เขาซื้อเราไปขาย เราต้องไปหาซื้อที่แหล่งที่ถูกที่สุดแบบต้นทุนมาเลย เออแบบแมคโครแมคโครอะไรก็ว่าไป ขายกำไรไม่ต้องเยอะ เอาบาทสองบาทอ่ะชิ้นหนึ่งอ่ะ เออให้มันแต่เราขายหลากหลายขายปริมาณมากๆจะเป็นแบบนั้น แอดเห็นเขาทำเนี่ยโอ้โหวันเป็นหมื่นนี่สิ ฝั่งนู้นเขามาซื้อเขามาซื้อยกเพราะอะไรเขาซื้อไปขาย เออซื้อไปขาย แล้วเขาไม่ได้เก็บภาษี แต่เราไปซื้อฝั่งนู้นกลับเข้ามาเนี่ยถ้าซื้อเยอะโดนภาษีครับไทยเก็บภาษี <laughs> เออแต่ฝั่งนู้นเขาไม่เสียภาษีนะ นะซื้อไปได้ซื้อไปเลยนะเออเราไม่ว่า เห็นไหม เออมันแตกต่างนะเราซื้อเขากลับมาชิ้นสองชิ้นไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ซื้อเยอะนี่เขาเล่นภาษีเรานะครับ ฝั่งเราเก็บฝั่งเขาไม่เก็บเขาก็มามาขึ้นเรือลงเรือมาแล้วก็มาซื้อของเราเนี่ย อ่าไปขายฝั่งเขาแล้วซื้อจำนวนมาก กำไรไม่ต้องเยอะหรอกชิ้นบาทสองบาทก็พอ เออ มาช่วยขายก็ดีลูกค้าใช่ไหมดึงลูกค้าเลยเอาประมาณนั้นเลยเหรอ แอดยังเล็งอยู่เลยเนี่ยระหว่าง อ่าระหว่างที่เนี่ย <coughs> ที่มุกดาหาร อ่ามุกดาหารกับนครพนมเนี่ยแอดดูหมดหมดแล้วนะแอดไปดูมาหมดแล้วว่าเออมันก็น่าทำนะ น่าแต่ลงทุนเนี่ยมันลงทุนเยอะ ลงทุนหลายแสนบอกได้เลยซื้อของเข้าร้านหลายแสนมาก แสนสองแสนยังขี้หมาเลย ของยังไม่มีมันต้องซื้อเป็น ห้าหกแสนนู่นนะเป็นล้านยิ่งดี หมดเป็นล้านล้าน เออแอดเสียดายเอาเงินมาทิ้งตรงนี้นะเป็นล้านล้าน เอฟ ซี โอ้ถ้าเราไปลงทุนค้าขายแล้ว ป่านนี้ลอยลำไปแล้วแอดบอกเลยตรงๆนะ ลอยลำจริงๆเออ ฝั่งลาวเขาจะมาซื้อเยอะอันไหนยิ่งถูกเขายิ่งเอาร้านไหน กำไรน้อยเนี่ยยิ่งยิ่งเราขายถูกเนี่ยเขายิ่งมาซื้อ แล้วเขามาซื้อก็จะซื้อบ่อยๆเออซื้อเรื่อยๆ เออเดี๋ยวสลับกันซื้อมั่งเขาเห็นก็เขาบอกต่อเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อ ไม่มีขาดทุนหรอกเพราะว่าเป็นเป็นของที่มันไม่เสียไง เอฟ ซี ของมันไม่เสีย ไปขายได้เลยใครคิดว่าอยากจะทำอะไรเนี่ย ไปได้เลยไปศึกษาได้เลย ดีกว่าเรามาเปิดร้านอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรแอดประแจเหรอ จำนงนะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยนะว่า อ่าของพวกนี้เราแนะนำไปเนี่ย เอฟ ซี ทำได้ ช่วง เราไม่มีงานเนี่ยนะครับเราไม่มีงานอ่าไปทำที่มัน มันอะไรพวกนี้นะเรามาทำพวกนี้ค้าขายเนี่ย มันแน่นอนมันได้แน่ๆถ้าขอให้มีทุนลงนะ เออไม่ขาดทุนแน่นอนแอดบอกเลยไม่ขาดทุนขายของพวกนี้